อยากให้ช่องหนึ่งของเตชินทำ Attack on Titan ขึ้นมาใน Melon Playground อีกจังเลย เดิน เดี๋ยวเข้ามาอะไร นั่นมันคืออะไรกัน หน้าตามันดูแปลกๆ โอ้ ซวยแล้วไง นั่นมันตัวอันตรายนี่ หุ่นยนต์ยักษ์ โอ้ มันจะติดแล้วเปล่าเนี่ย เหมือนว่าจะปลิวไปไกลละ แค่นี้ก็คงจะเสร็จละ มันดูปลิวไปไกลมากเลยแฮะ มันไกลจริงแหละ เฮ้ย นั่นมาอีกตัว อีกคนละสายพันธุ์กันนี่ ต้องเข้าไปฆ่ามันละ ตายไป เกือบร่วงเลย อยู่ในร่างแบบนี้มันก็ยากจัง ลงมาก่อนละ เต็มเต็ม จะลงมาใช่ไหม กินเท้าไป ย่า ต้องกระโดดย้อนหลังกลับมา เตะที รู้สึกแปลกๆ มันรู้สึก มันจะตาย แค่นี้ก็คงเสร็จละ ดูเหมือนจะเป็นผู้ถือครองพลังแบบเราฮะ โอ้ใช่ด้วยฮะ ไม่ต้องรีบทำลาย และต้องให้ส่วนข้อต่อของเราผสมกับเลือดมันให้ได้
ไปซื้อของตะแลง
ดูเลือด เออ น่าจะได้ละ งั้นก็ออกมาจากร่างเลยก็แล้วกัน โอ้ย จะทำอะไรทำไมเนี่ย ตีหนักเลย ยาอยู่ไหนในกระเป๋า กระเป๋า ยาอยู่ไหน ยา อันนี้ยา น่าจะได้ละ ค่าของมันน่าจะประมาณ ไม่รู้นะว่าพลังมันจะเป็นยังไง